สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระทำบุญให้ดวงปังๆกันที่วัดเจ้าอาม ตามที่หมอลักษณ์ฟันธงว่าถ้าได้มาไหว้พระที่นี่จะเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับดวงชะตานั่นเองค่ะ วัดนี้นะคะก็เป็นวัดที่พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทรงสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้แก่สนมเอกหรือพระสนมอามหรือเจ้าอามนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถของวัดเจ้าอามนะคะ ลานจอดรถกว้างขวางมากเลยนะคะ จอดรถได้สะดวกสบายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมภาพบรรยากาศภายในวัดกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามกันไปเลย ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ทำบุญแล้วก็กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ส่วนนี้ก็คือองค์เทพพระเสาทรงเสือนะคะ ส่วนมุมนี้ก็คือพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองค่ะ
ไหว้ได้ค่ะเชิญนะคะอย่าลืมน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์นะไปช่วยคนในบ้านนะคะ
ส่วนนี้ก็คือจุดตั้งองค์วิรูปักโขอธิบดีนาคราชนะคะ วันนี้นะคะแอนก็จะมาทำบุญสะเดาะเคราะห์ปีชงนะคะ โดยราศีแต่ละราศีนะคะก็จะบูชาของไหว้และเทพแต่ละองค์ที่แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนราศีปีเกิดของแอนนั้นนะคะ ก็ต้องบูชาเทพพระเสาร์ทรงเสือนะคะ โดยชุดที่แอนบูชานั้นประกอบไปด้วย ดอกไม้หนึ่งช่อ พานที่มีของดำเก้าอย่างไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็จะได้เหรียญเทพพระเสาร์ราหูนะคะ กลับไปบูชาที่บ้านด้วยนะคะ หลังจากแอนไหว้เทพพระเสาร์ทรงเสือเสร็จแล้วนะคะ แอนก็จะเข้าไปไหว้องค์พระพุทธรูปข้างในโบสถ์กันนะคะ ส่วนจุดตรงนี้ก็คือวิหารหลวงพ่อโตนะคะ เราสามารถทำบุญไหว้พระแล้วก็ทำบุญถวายสังฆทานได้เลยนะคะ แล้วนี่ก็คือต้นศรีมหาโพธิ์ที่เอกอัครราชทูตแห่งอินเดียนำมาจากพุทธคยาประเทศอินเดียมาปลูกไว้ที่วัดเจ้าอามนะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในหน้าลานวิหารหลวงพ่อโตนะคะ
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณสวนภายในวัดนั่นเองค่ะ ต้นไม้สูงใหญ่ร่มรื่นมากเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำตกเล็กๆด้วยนะคะ ส่วนแอนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย